โอ้ ครับ วันนี้ได้เวลาเปลี่ยนฟันครับ หรือว่าเปลี่ยนแข้วเนาะ นี่หมอฟันบ่ จะเอาฟันตัวเองใส่หรือฟันใครใส่ ที่จริงพี่ว่าไม่มีฟัน เอาฟันเนี่ย ฟันนี่เยอะๆ ยิ้มเนี่ย <laughs> โอ้ เนี่ย ทำงานจนฟันหมดนะ ค่างวดก็ไม่มี พี่น้อง วันนี้เขามาดูให้ดูสภาพครับ เมื่อวานทำอะไรไปสิ
นะครับ
เมื่อวานเป็นไงเนี่ย
จมครับ
<laughs> ดูครับสภาพครับพี่น้อง เละหมดเลยเนาะ เจ้าฟันปีศาจของเรา XCMG XE 215C ครับพี่น้อง โอ้ ไม่ธรรมดาที่ไหนเนี่ย รู้จักถอดฟันด้วยนะฮะ เฮ้ย เรามีสลักเหลือไหมนี่ ใช้ได้ไหม
สลักเดิมนะ
ได้ไหม
ได้ ได้
ได้เนาะ ไม่ได้ซื้อน็อตมาเนาะ
เข้าไปเลยไหม ถึงไหม ออกไม่ได้อีกมั้ง
อ๋อ
ถึงนะ
วันนี้จะเปลี่ยนฟันเจ้า XCMG ครับผม โดยผู้จัดการเป๊ปซี่แล้วก็อาจารย์ก้องนะฮะ ก้องเชียงรายพี่น้อง เขาจะไม่อยู่เชียงราย เขามาอยู่นี่เลยบ่ ก้องอยู่นี่เลยบ่
ครับ อยู่นี่ครับ
ไม่ไปเชียงรายเนาะ
กลับไปเที่ยวครับ
กลับไปเที่ยวอยู่เนาะ แต่เป็นคนบุรีรัมย์นะพี่น้อง เมียหนึ่งลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกหนึ่งลูกสอง
คนเดียวครับ ลูกคนเดียว
<laughs> อย่าพลาดนะตาย เมียสามนะตาย คนที่บ้านดูเละเลยครับนี่ฮะ ดูครับเมื่อวานเจ้า XCMG ของเราครับ
อะไรอยู่ไหน
เกือบไม่รอดพี่น้องเนี่ยฮะ เกือบเอาตัวไม่รอดครับ
อันไหนค้อนสั้นอยู่ไหน
ยังไม่มีเวลาได้ล้างเลย วันนี้ก็ให้ใช้อย่างงี้ไปก่อน เพราะเราเร่งเนาะ เร่งงานพี่น้อง อยากจบภายใน 10 วัน อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับไปทำงานที่บ้านแล้วครับพี่น้อง
ไหนไม่เห็น
เละตุ้มเป๊ะครับ เจ้า XCMG XE 215C ครับผม เอ้ย ถอดง่ายด้วยเนาะ ผู้จัดการเป๊ปซี่แล้วก็อาจารย์ก้องครับ เปลี่ยนฟันเจ้า XCMG ครับ ฟันผู้จัดการเราครับเยอะ ไม่รู้จักหมด <laughs> เนี่ย ไม่ธรรมดาที่ไหนเว้ย คนนี้เนี่ยเป็นได้ทุกอย่างครับ จะหนีกลับบ้านแล้วนี่ ไม่ได้แล้วนี่ ซื้อตั๋วไว้วันหนึ่งไม่ได้หรอก ให้กลับไปเกี่ยวข้าว เดี๋ยวจะโบไปบอกอีก ให้เกี่ยวข้าววันอาทิตย์ ไม่ได้หรอก คิดถึงเมียไปวันก่อนนี่ไม่รู้ได้จิ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมา เมา เมาเหล้าแต่ลืมจิ้ม เมียไม่ให้นอนด้วย กูว่าแล้ว วันนั้นเมียงอนครับ เอาง่ายขนาดนั้นเลยนะ
ไปดิตอนเนาะ
โอ้ ฝีมือตัวนี้
เขาคุมเลยตัวนี้ ต้องเอาอะไรไว้
สลักเราอยู่ไหมล่ะ
เอาสลักมีไหมเนี่ย
นั่นแหละ
อันเก่าป่ะ
อันเก่าแล้ว
อันเก่าแล้ว
เก่ายังฟิตอยู่เลย
ได้ของกูบีมันใส่ด้วยกันไม่ได้
กูบีมันเล็ก
สั้นเลย
พวกนี้มันจะตรงรุ่นกับไอ้ตัวไอ้นั่นอะ อะไรนะ โคมัตสุ 200 นี่ฮะ ลูกพี่ชื่ออะไรนะ
ปุ้ยครับ
ปุ้ย
ครับ
นี่ ปุ้มปุ้ย
ครับ
อุ้ย หน้าตาปุ้มปุ้ย ไม่มีเนื้อเนาะ <laughs> หยอกเลยครับเนี่ย ลูกพี่พวกเราครับ ดูแลเจ้า XCMG เมื่อวานเอาไปเล่นโคลนมา
เอาตราลงล่างมา
เนี่ย เละตุ้มเป๊ะครับ
ลงล่างมา เอาตราขึ้นบนนะ โชว์
ขึ้นบน โชว์ตรา
โชว์ตรา นี่ อาจารย์ปุ้มปุ้ยนะฮะ อาจารย์ปุ้มปุ้ยนี่อยู่
เสม็ดครับ
อยู่เสม็ด ตำบลเสม็ดครับนะฮะ อยู่สวนนกครับผม บุรีรัมย์ ทีมงานพวกเราก็มีแต่คนบุรีรัมย์ครับผมเนาะ นะฮะ แล้วก็อาจารย์ก้องคนบุรีรัมย์นั่นแหละ ตอนนี้อยู่ลำมาด ต่อไปก็จะอยู่สังกัดพวกเรานี่แหละครับผม ทีมงานต้องฝากชีวิตไว้กับอาจารย์ก้องนี่แหละ ปรมาจารย์แล้วพี่น้อง เอ้ย ก้องไม่ได้เกี่ยวข้าวหรอ
บ่ครับ เลิกเกี่ยวไปแล้ว
เลิกเกี่ยวไปแล้ว เลิกอาชีพเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง
เขาเปลี่ยนคนใหม่มา
ให้เด็กรุ่นใหม่เขามีงานทำเลย
เออ เกี่ยวข้าวมันพร้าวมันเมื่อยเนาะ มันบ่ได้เซา มันคันคาย ก่อนกับข้าวจะสุกก็มาเปลี่ยนกันก่อน แป๊บหนึ่งค่อยกินข้าว
ลืมใส่แกงอุ่นไว้อีก
นอ ทุกวันนี้ใครเอาข้าวให้กิน อาจารย์ปุ้มปุ้ย โอ้ นี่อาจารย์ปุ้มปุ้ยครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ อาจารย์ปุ้มปุ้ยมา เป๊ปซี่ได้กินข้าว อาจารย์ก้องได้กินข้าวกับข้าวเลย
เป็นอย่างนี้เลย
มันสิหลุดบ่ล่ะ นั่นแหละ ล็อกเข้าไปเลย มันจะล็อกเอง
มันจะล็อกปุ่มมัน อัดทางนี้เลยแล้ว
อัดไปเลย อัดมาเลย อัดเข้ามาเลย ทางเก่า
นี่อัดทางนี้เลย
อัดทางนี้เข้ามาเลย
มันเร็วกว่า
อัดทางเก่ามัน
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ทีมงานพวกเรา มีแต่คนหนุ่ม
โอ้ มันเป็นสลักกลาง
วันนี้ได้ฟันใหม่แล้ว เจ้า XCMG ขุดกระจายครับวันนี้
อีกหน่อยนึง
เนี่ย ให้มันถึงนี่เลย
หน่อยนึง
นี่ รวมด้วยช่วยกันพี่น้อง รวมหน่อยนึงเนาะ อย่างนี้เนาะ
มันต้องอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวดินมันอัดไปมันแน่นนี่
อ๋อ อาจารย์ปุ้มปุ้ยนี่น่าจะถอดบ่อยแล้วครับผม คร่ำหวอดกับวงการ นี่มาช่วยทีมงานพวกเราครับ
เขาห้ามเอาดินออก
อ้าว เคยเฮ็ดงานกับกล้องบ่
ครับ
เคยครับ
ไปขุดอยู่ไส
เทรนบ่อยอยู่
เจอกันเรื่อยอยู่
เจอกันบ่อยอยู่
แต่ว่า
แต่อยู่คนละทีมงานนี่นะ ไปเจอกัน
อ๋อ
ส่วนมากจะไปนอนใกล้ๆกันนี่นะ
อ๋อ คนละทีมแต่กินเหล้านำกันได้เนาะ
ครับ
บ่ยากกัน เป็นเรื่องปกติ
บางทีก็ไปเทรนกันนี่น่ะ
แจ๋วแจ๋ว แป๊บเดียวเนาะนี่ฮะ มีประสบการณ์แล้วก็ใส่แป๊บเดียว วันนี้เจ้า XCMG ได้ฟันใหม่แล้ว ไม่ได้ใช้ฟันปีศาจพี่น้องนะฮะ ฟันนี้เราซื้อมาใหม่ เปลี่ยนให้ใหม่ ดูตัวกลางยังไม่ได้ใส่นะ จุ้ย จุ้ย เหยียบบัดดี้ของผู้จัดการครับ ที่จริงก็ต้องเอาหมาตัวเมียมา <laughs> อันนี้ไหน หาย เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ใส่ด้วยกันใหม่เลย ต้องใส่พร้อมกันสองอัน เดี๋ยวเปิดบ่อใหม่ก่อน ใส่หูช้าง ใส่สูเงือกทั้งสองตัว เรียบร้อยแล้วเนาะ เยี่ย ธรรมดาที่ไหนครับพี่น้อง นี่ให้ดูสภาพเมื่อวานครับ เกือบเอาตัวไม่รอดพี่น้องดูครับ กระจกแตกไปหนึ่งบาน ตอนนี้ได้ตราช้างมาแปะอยู่
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ครับ ตราช้าง พี่น้อง
ให้ตานั่นจะเอาไอ้นั่นมาให้อยู่ อะไรนะ อะไรนะ เสียอะไรนะ ที่นักเรียนเขาเรียนน่ะ เอาไปเรียนน่ะ
ครับ สภาพเละตุ้ม
คนเล็ก คนเล็ก
สภาพครับผมพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวาน เกือบเอาตัวไม่รอดครับ ไม่ได้ครับพี่น้องเนาะ ไม่มีใครอยากเป็นหรอก แต่ก็ขึ้นมาได้ก็ดีแล้วครับ เป็นประสบการณ์ให้กับทีมงานพวกเรา อาจารย์ปุ้มปุ้ย ทีมงานสวนนก อ่ะ ถึงเวลากินข้าวแล้ว กินข้าวเลย เรามาอยู่นี่เกือบเดือนแล้วสินะ ฝนไม่มีเลย ไม่มีฝนเลย หนาวไหมกลางคืน
โอ้ แต่ไม่มีฝน แต่น้ำค้างลงแต่ละที่ยังกับฝนตกเลย
เย้ จริงบ่ คนอื่นเขาไม่เห็นบ่นเลย
เมื่อวานนอนเต็นท์เปียกหมดเลย
นี่ ใช่บ่เนาะ นี่ครับ สภาพดูไม่ได้เลยพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจบแล้ว ประมาณ 1 อาทิตย์ รู้เรื่องพี่น้องว่าเราจะได้กลับบ้าน หรือว่าจะย้ายไปที่หน้างานต่อเลย อาจจะย้ายไปพักผ่อนสัก 2-3 วัน ให้ทีมงานได้พักผ่อน ค่อยว่ากันต่อพี่น้อง ค่อยลุยกันใหม่ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไป สู้กันต่อไปครับพี่น้องเนาะ อาชีพพวกเรามีสองอย่างครับ
คนดูแลด้วยนะ
กำไรกับขาดทุนครับผม อะไรนะ
3-4 วันเนี่ย ร่วมกับคนดูแลด้วยนะ
คนดูแลครับ คิดถึงเมียมากเลยพี่น้อง วันนั้นเมื่อวานวันก่อนนี่เมา เมียไม่ให้จิ้มครับพี่น้อง ไปฟรี <laughs> จะกลัวอะไร อายอะไร พูดเรื่องจริงเนาะ <laughs> อ่ะ ก็ให้กำลังใจพวกเราครับ ทีมงานพวกเราครับ ผู้จัดการเป๊ปซี่ แล้วก็อาจารย์ก้อง แล้วก็อาจารย์ปุ้มปุ้ยครับพี่น้อง สู้กันต่อไปครับพี่น้อง มีได้สองอย่างนะครับ คือกำไรกับขาดทุนครับผม รับงานขุดครับผม พวกเราไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว เจ็บแต่ก็ต้องจบพี่น้อง ต้องแก้ไขกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ